สัมมนาพระธรรมวินัย ครั้งที่ ยี่สิบสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถามตอบปัญหาพระวินัย คณะพระเถระ พระวิทยากร และผู้ร่วมสัมมนา
มัตถุรัตนตยสะขอถวายความน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระและเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปนะครับ วันนี้ได้นิมนต์พระอาจารย์อัมพร ขึ้นมาช่วยตอบปัญหาในภาค ค่ำนะครับภาคเย็นวันนี้ด้วย แล้วก็มีนะครับ อะไรครับ อ๋ออาจารย์ท่านจะบอกว่าจะเป็นล่าม วันนี้เราได้นิมนต์พระภิกษุ ผู้ทรงวินัยนะครับซึ่งเป็นชาวพม่า ชื่อว่า กวิทัชชะนะครับ ท่าน เป็นผู้ที่สอนพระวินัยอยู่ในประเทศพม่าครับสอนกังขาคันธกถานะครับจบแล้วเจ็ดรอบครับและได้ศึกษาค้นคว้าคัมภีร์พระวินัย คัมภีร์อรรถกถาฎีกาต่างๆนะครับถือว่ามีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่ง อาจารย์พรท่านก็เลย ต้องการให้มาช่วยในงานนี้ด้วยครับและเราจะได้แง่มุมต่างๆที่ว่าทางพม่าเขาวินิจฉัยไว้ว่าเขาวินิจฉัยว่ามันยังไงบ้างนะครับในประเด็นพระวินัยต่างๆนะครับ ก็ ก็ยังไงก็นิมนต์พระอาจารย์ช่วยตอบด้วยนั่นแหละนะครับ <laughs> เป็นทั้งล่ามด้วยเป็นคนช่วยตอบด้วย แล้วก็วิทัชชะนะครับอาจารย์ศรีรันแล้วก็อาจารย์แซงนะครับทุกรูปก็จะช่วยกันตอบปัญหาวันนี้นะครับทั้งปัญหาสดปัญหาแห้งนะครับปัญหาแห้งก็เขียนแล้วก็สามารถส่งมาให้ผมได้เลยนะครับ หรือส่งมาให้อาจารย์สมรก็ได้นะครับ ผมก็จะชงปัญหาให้ วิทยากรอาจารย์ทุกท่านได้ตอบนะครับ จะให้เริ่มถามแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ มีคำถามค้างอยู่นะครับ สองข้อนะครับเนี่ย คำถามนี้ผมคิดว่าจะต้องถาม อาจารย์ศรีลานันท์ ผู้บรรยายสังฆาทิเศษ ถูกไหมครับวันนี้ บรรยายสังฆาทิเศษนะครับ มีเพื่อนสาธมิกนะครับสงสัยนะครับอาจารย์ ตั้งใจสำรวมระวังพระวินัยมากครับท่านสำรวมมาก แต่ฝันว่าไปเสพกาม ในความฝันเนี่ยรู้ตัวว่าตนกำลังเสพกาม แล้วพอสุจิกำลังเคลื่อน เหมือนว่าจะรู้ตัว แต่สลึมสลือ นะครับตอนนั้นมีอาการเกร็งๆคล้ายกับว่า ตนกำลังพยายาม เจตนาตอนนั้นไม่ชัดครับคลุมเครือสติไม่สมบูรณ์ น่าจะครึ่งหลับครึ่งตื่นมานี้นะครับเมื่อได้สติสมบูรณ์ก็คือตื่นแล้วไม่สบายใจใจเลยละอายบาปกรุณาช่วยวินิจฉัยให้ด้วยครับ ขอบพระคุณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เสียงได้นะ อ่าหนึ่งสองสามสี่นะ อ่ะขอโอกาสนะครับ ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ ก็เอาแล้วท่านไม่รู้แล้ว ไม่รู้ตัวเอง จงใจหรือเปล่าแล้วผมจะรู้จักได้ยังไงอะคราวเนี้ย มันต้องรู้ตัวเองนะ นะครับมันว่าจะสะลึมสะลือจะอะไรก็ตามมันต้องรู้แหละว่า พยายามจะให้มันออกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องรู้ตัวเองอะเพราะจะตัดสินแทนท่านไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็ดูองค์นะท่านมีเจตนาจะให้มันออกหรือเปล่านะครับมีความพยายามที่องคชาตหรือเปล่า แล้วก็สุกะเคลื่อนหรือเปล่า นะเมื่อกี้สุกะเคลื่อนใช่ไหมครับที่คำถาม เคลื่อนมาแล้วก็เป็นในการฝัน คือถ้าเกิดฝันเนี่ยมันไม่มีอาบัติอยู่แล้ว นะว่าฝันก็มีอาบัติอยู่แล้วใช่ไหมครับอัญญตระสุปินันตา นะแต่คราวนี้ท่านบอกว่าอะไรนะกึ่งหลับกึ่งตื่นสลึมสลืออะไรอย่างเงี้ย ถึงจะบอกว่าสลึมสลือก็เถอะนะครับมันก็ต้องมีอยู่ดีแหละว่าท่าน มีความพยายามให้มันออกหรือเปล่ามีความจงใจหรือเปล่าอะไรพวกนี้อยู่เดิมเหมือนเดิมนะครับ เอาแต่อย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดมันไม่ชัดจริงๆนะตัวท่านเองก็ไม่ชัดนะครับแล้วก็ ก็อยู่ ปริวาสมนัสหลับพานเอ้ยปริวาสมนัสไปตามสมควรนั่นนะครับถ้าเกิดไม่สบายใจจริงๆนะ เพราะว่าบางอย่างท่านลงไม่ได้ด้วยตัวเองอะว่าท่านตัดสินตัวเองไม่ได้นะครับจะเสริมไหม ครับ จะเสริมไหมประเด็นอย่างนี้ที่สลึมสลือไม่แน่ใจตัวเอง
ขอโอกาส ขอถวายความเคารพพระเถระขอโอกาสเพื่อนสาธมิก ในประเด็นที่ ครูบาอาจารย์ท่านมีความสงสัยมานะครับเกี่ยวกับเรื่อง ความฝันเหมือนกับฝันกึ่งฝันกึ่งตื่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ท่านได้ อธิบายขยายไว้ตรงนั้นนะท่านบอกว่าคนตื่นจะไม่ฝัน คนฝันจะไม่ตื่น ถ้าฝันก็คือไม่หลับครับถ้าก็ตามอภิธรรม ใช่ไหมครับถ้าหลับก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ตามพระวินัยเนี่ยมันเหมือนจะตื่น นะแต่ ท่านบอกว่ามันเป็นอโพหาริก มันเป็นอโพหาริกนะครับอโพหาริกคือมันไม่สามารถที่จะเอามาเป็นองค์ของอาบัติได้ ถามว่ามีเจตนาไหม ถ้าไม่หลับ ลงภวังค์เลยมันก็มีเจตนาทั้งหมดแหละ แต่เจตนาตัวนี้เนี่ยมันไม่เป็นองค์ของอาบัติ ไม่เป็นองค์ของอาบัติได้นอกจากจะรู้ตัวจริงๆเลย นะครับถ้าหากกรณีสรึมสรือนี่มันก็จัดเข้าไปในฝันครับ
ถือว่าฝันเนาะ
จะเป็นฝันไปนะครับก็คือ ไม่ไม่เป็นองค์ของอาบัติได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดท่านไม่สบายใจจริงๆท่านทำไงดีคราวนี้
ครับถ้าหากว่ายังไงก็ไม่ชำระใจไม่ได้ก็ไม่เสียหายครับ เข้าไป แต่ว่าสำหรับผมก็วินิจฉัยไปตามวินัยก็คือมันไม่ไม่เข้าองค์ของอาบัติ นะครับ
คือเคยเจอบางท่านนะครับถึงจะวินิจฉัยว่าท่านไม่เป็นไม่เป็น ไม่ยอมจริงๆนะไม่สบายใจว่างั้น ก็เราก็บอกไปแล้วว่าดูองค์อย่างนี้มันไม่เป็นนะแต่ว่าเขาบอกเขาไม่สบายใจ เราจะทำไงเดี๋ยวคราวนี้ นะครับก็นั่นแหละนะครับ คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเรียนให้มันดีนะมันจะวินิจฉัยมั่นใจได้ขึ้นนะครับปัญหาบางทีอย่างหนึ่งที่เราไม่สบายใจกันมากเพราะเราไม่ชัดเจนเองแหละ องค์ก็จำไม่แม่นอนาบัติก็ไม่แม่นอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นถ้าเราศึกษาให้มันดีเนี่ยมันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะนะครับ
ขอการนะครับ ขอถามปริวาสครับสองข้อนะครับ <coughs> คือข้อแรกเอาง่ายๆก่อน ท่านถามว่าผู้เก็บวัดปริวาสแล้วถือว่าเป็นปกตตะ เวลานั่งอาสนะพิจารณาอาหารร่วมในอัฐบาลงโบสถต้องนั่งท้ายแถวหรือไม่ขอรับ
ตอบเลยใช่ไหมครับ
ตอบไม่ได้
อาจารย์ได้เตรียมไว้ไหมได้ยังไง หรือถ้าเตรียมมาก็ตอบเลยนะครับไม่ต้องรอผมนะ
ขอการนะครับตอบเลยก็แล้วกันง่ายๆเป็นปกตตะก็คือเป็นพระปกตตะแหละนะครับปกติ ไม่ได้ผู้ประพฤติวัดเพราะเราเก็บวัดไว้อยู่เวลานั่งก็นั่งตามดับพรรษานะครับพิจารณาอาหารในอัฐบาลงโบสถไม่ต้องนั่งท้ายแถวนะครับตามระดับพรรษาของตนเขาได้เพราะเราเก็บวัดแล้วถือว่าเป็นพระปกตตะ เพียงแต่ว่ายังไม่ออกจากอาบัติสังฆาทิเสสเท่านั้นเองครับ การประพฤติวัดปริวาสมานัตอะไรทุกอย่างเนี่ยครับเราต้องประพฤติเฉพาะตอนที่สมาทานบอกวัดยังไม่ได้เก็บวัดเมื่อเก็บวัดแล้ว วัดทั้งหลายแหละที่เราประพฤติถือว่าเป็นอันพักไว้ครับเราก็ตั้งอยู่ในพระปกตตะตามปกติ เพียงแต่ยังไม่ออกจากอาบัติสังฆาทิเสสเท่านั้นเอง เพราะนั้นนั่งหรือว่าพิจารณาตามลำดับพรรษาได้เลยนะครับกรณีนี้ ทีนี้ขออีกข้อนะครับอันนี้เริ่มยากขึ้น จะต้องขอให้ครูบาอาจารย์ช่วยตอบจริงๆนะครับ ก็คือนะครับมีเพื่อนสาธมิกถามมาว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะครับ ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วนะครับ ท่านก็ไปปลงอาบัตินะครับในคำปลงอาบัตินั้นน่ะ มี คำเปิดเผยอาบัติด้วยใช่ไหมครับ นี้แต่ท่านไม่ได้มีใจว่าจะเปิดเผยอาบัติสังฆาทิเสส นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มีคำเปิดเผยอาบัติด้วย เป็นอาบัติสังฆาทิเสสก็ไม่ได้ไปบอกใครนะครับก็ไปปลงอาบัติก่อนที่จะลงปฏิโมกข์นะทุกๆวันอุโบสถอย่างนี้ แต่ไม่ได้มีใจที่จะเปิดเผยอาบัติสังฆาทิเสส อย่างเงี้ยเราไม่ได้มีใจจะเปิดเผยแต่เราได้เปล่งคำเปิดเผยซึ่งเป็นภาษาบาลีออกไป จะถือว่าเปิดเผยอาบัติสังฆาทิเสสไหมครับ
ขอโอกาสนะครับ ก็เปิดเผยนะครับ คือเราต้องดูว่าองค์อาการแห่งการอาการปกปิดอาบัติเหตุแห่งการปกปิดอาบัติมันมีสิบอย่าง เราต้องมีครบทั้งสิบอย่างด้วยถึงจะเป็นการปกปิด คราวนี้ข้อสุดท้ายคืออะไรครับแต่ผมพูดให้ฟังดีกว่าเผื่อบางคนไม่ได้นะครับหนึ่งต้องอาบัติสังฆาทิเสสจริงๆนะ เอาผมทวนหัวข้อนะเผื่อใครไม่ทันนะครับ เหตุแห่งการปกปิดอาบัติหรือว่าอาการปกปิดอาบัติเนี่ยมีสิบอย่าง ที่จะชื่อว่าปกปิดอาบัติได้เนี่ยต้องมีครบทั้งสิบอย่างนะครับ หนึ่งคือต้องอาบัติสังฆาทิเสสจริงๆนะสองรู้ด้วยว่าตนต้องอาบัติสังฆาทิเสส สาม เป็นปกตัตตะนะครับหมายถึงไม่ได้ถูกยกวัด สี่ก็รู้ด้วยว่าตัวเองเป็นปกตัตตะคือไม่ได้ถูกยกวัดนะครับ ห้า ไม่มีอันตราย หกรู้ว่าตัวเองไม่มีอันตราย อันตรายคืออะไรเช่นจะไปบอกวัดมีสัตว์ร้ายวิ่งไล่ให้ไปทางอื่นหรือว่าแม่น้ำมาขวางทางไปไม่ได้ แม่น้ำไม่เอาดีกว่าแม่น้ำอยู่ในข้อสามารถแทนดีกว่าเอาว่ามีอันตรายอย่างเงี้ยนะครับไปไม่ได้ นะแล้วก็หกก็รู้ว่าตัวเองมีอันตรายด้วย ไม่ใช่หกก็รู้ว่าตัวเองไม่มีอันตรายด้วย เจ็ดสามารถจะไปบอกได้ สามารถจะไปหรือสามารถจะบอกมีสองอย่างนะครับ สามารถจะไปได้หรือว่าสามารถจะบอกได้ แปดก็คือรู้ว่าตัวเองสามารถจะไปรู้ว่าตัวเองสามารถจะบอกได้ เก้าคือต้องการจะปกปิดสิบมีการปกปิดเห็นไหมครับฉะนั้น มันไม่มีข้อสุดท้ายเห็นไหมครับถึงจะไม่ต้องการจะปกปิดแท้ๆนะแต่ปากก็พูดเปิดเผยอาบัติไปแล้วอ่ะมันก็เลยมีข้อสุดท้ายเหลือไว้อยู่ข้อหนึ่งก็เลยไม่ชื่อว่าปกปิดอาบัตินะครับถึงแม้ไม่รู้ภาษานะว่าแปลว่าอะไรอ่ะแต่เราดันพูดออกไปแล้วอ่ะอังมันเตสัพพาอาปติโยอาวิกโรมิ ผมเปิดเผยอาบัติ ทั้งปวงนะแก่ท่านอย่างนี้นะครับ อ่าก็อย่างนี้นะครับ มีจะเสริมไหมครับ